อ่ะชวนละ เฮ้ย ที พี พี อะไรนะ เอฟ พี พี อ๋อ
<laughs>
ที พี พี แม่ง เล่นไม่ได้แล้วเป้ามันเคลื่อน จังหวะมันเคลื่อนหมดเลย
มันไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
ที่
เออมันไม่เหมือนเดิมมันเหมือนเราเราเห็นตัวแล้วเราต้องซูมปุ๊บอ่ะตำแหน่งไม่เหมือนเดิม
ลุกมาเปิดก็อะ
เออ
ที่
กดกด
เย็นชื่นใจ ตาย
โพสต์หน้าเฟซดิ stream เกมแล้วนะครับ
โอ้โห เลอะเทอะไอ้เหี้ย
ลุก พี่ยากิ
โรยลาอีสปอร์ต
แล้วหูฟังหนูไปไหนวะ
Bootcamp เลยไหมหรือพาราไดซ์
เดี๋ยวดูก่อน
Bootcamp น่าจะแหลกอ่ะ
แล้วยิ
โรยลาอีสปอร์ต
ดองพี่พี่ดอดดอด เข้าไปทุกที่ลูกเขาฉันทุกที่
แคมป์เลยไหมหรือพาราไดซ์
เออเปิดแอร์
ส่งส่งลิงก์ไปไว้ใน
พอไหมเปิดแอร์
ไลน์เหมือนเดิม ให้พวกมันรู้ว่าเราเล่นกันอยู่ให้
เออ
ให้พวกมันอยากเล่น
ดีมาก
เดี๋ยว แก้ก่อน
แม่เอาลงตรงหน้าแม่หน่อยเอาห่างๆแม่หน่อยเดี๋ยว เดี๋ยวห่างๆกันนะ เอ๊ะ ต้องไหมเนี่ย
เอ้ยชัดอยู่ตอนเนี้ย
อืม
ใน stream มันชัดอยู่
อ๋อ
อ่าชัดดิปรับปรับใหม่แล้ว
พันแปดสิบ
โอ้กระชากแล้วตากแล้ว
เปลี่ยนเป็นพันแปดสิบแล้ว
สักพักเล่นเกมไม่ได้
ดู สักพักแม่ง แหลก
ค่ะวัน
โอ้ยไอ้นี่สี่สิบวิอยู่นะ delay อะ ประมาณสามสิบห้าวิอะ
เอา
<laughs> ลงไหนเนี่ย
ครับก่อนแม่
อ่ะลงที่ไม่ต้องแหลกมากก็ได้
นี่
ไปครับ
เออเออ นาเกลือนาเกลือ
นาเกลือ
ซื้อมากิน
โดดได้เลยนะเฮ้ยโดดแล้วโดดแล้ว
รออัน สั่งอัน หน้าตาราง
มีใครตามมาวะเนี่ย
ค่ะ
ต้องดูตอนใกล้ๆอ่ะ มองไม่เห็นนะตอนนี้
มีข้างบนตัวหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ขาวพี่ตู
มันอาจจะลงรูนก็ได้นะ
โอ้ พี่ ขาวพี่
นาเกลือนาเกลือ
โนมี
มีไหม
ไม่เห็นเอ้ยมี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 สองตัว
โอ้โหเหี้ยบานเล
ไอ้ยสามตัวสามตัว สามตัว
ย
บ้านแหละ
เข้าบ้านเนี่ย
แม่งลงไกลบ้านด้วยกูประเด็น
ปืนไม่มีว่ะ
ให้เจ้าของบ้านมานอนด้วยกันจะได้ไหม อ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไป
เข้าไปไม่ได้ปืนเลย
ปืนไม่มี
เหี้ย อยู่ที่กูตายอ่ะบ้านที่กูตายอ่ะ
ผมแม่งลงอย่างเยอะ
กูก็นึกว่ามีแต่กู
เจ้าของบ้านผ่อนกำ แอลน่ะ
ไม่มีปืนไว้เฮ้ย
นั่นไงนั่นไงเอาดิเอาดิแจมดิ ยิงให้โดนดิวะเฮ้ยลวงแล้วลวงแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว
ห้องจักเดียวก็ทำไมก็เปิดพัดลมแล้วแบบ
เขาไปเอาปืนเขาไปเอานี่นี่นี่ เอาตายแล้วเหรอ
เอ้า
จักหลีทั้งคืนอ่ะ
ตายหมดแล้วเหรอ
ระวังระวังมันโดนคนอื่นยิงหรือเปล่า เฮ้ยทำไมมันตายวะ
เออ
มัน
เออไม่หนอเหิมแตกน่ะ
แลกกระสุนกันเหรอ
นั่นแหละดิเมื่อกี้คือยิงตัวหนึ่งน็อกใช่ป่ะแล้ว
ไอ้แมวโย
อืม
อะไรวะ
งงเลย
อะไรอะไรอ่ะโอ้ยนี่ได้ปืนเยอะด้วย
เฮ้ยบ้านที่กูอยู่มีเอ็มสี่
ได้แมวเอาตีนออกนอกฟ้าโย
นะ
เนี่ย เอ็ม สี่ มันอยู่นี่มั้ง
อืม
เดี๋ยวไปบู๊เลยไปบู๊เลย โอ้เนี่ย
อันนี้ เอ็ม สิบหก
โอ้อะไรวะ
โดดลงมาแม่งวิ่งเข้ามาโหมี
เออ
เดี๋ยวอ่ะ
นี่
โอ้ปืนเต็มเลยวะ
บอกเต็มปืนเต็มเลยกูไม่ทันได้เก็บ
อีน้องพ่อแมวเนี่ย
เมื่อกี้เข้าไปในบ้านไม่เจอปืนไม่เจออะไรเลย เออ เอา
เจ้า
บู๊ไว้
บวกมันบวกมัน
ไปไป เนี่ยตรงรูนเนี่ยคนเยอะ
แม่ไม่ต้องห่มให้พวกมันหรอก กัดเนี่ย
ของครบนะเนี่ย
ของครบคือ
การเมือง
ยิงแม่งเลย
เออไม่ต้องครบเรายิงเลยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
<laughs> อยู่ไหนวะ
เนี่ย
เออเห็นแล้วกาดไปเลย เข้าไปใกล้ๆอีกเข้าไปใกล้ๆอีก
เออเดี๋ยวดิ สเปรย์
ซ้ายตัว
เฮ้ยโอ้โห
บอกแล้วซ้ายตัวหนึ่ง
ได้ยินเสียงแบบกิ๊กเดียวอ่ะ
เห็นมันวิ่งมาตั้งแต่นู่นแล้ว
ผมเมื่อกี้ขนาด มันลงเหมือนลงขาดคนหนึ่งอ่ะ
<laughs>
เข้าไปบ้านสองบ้านอ่ะไม่เจอปืนสักบ้านเลย
ลงไปปืนเต็มเลยไม่ทันได้เก็บมันเก็บก่อน
วิ่งหนีกันดิ
เอาใหม่เอาใหม่ <laughs>
โหข
พูดน้องทำไมเดี๋ยวนี้
นาดคนไม่เยอะแม่งลงมา สามตี้ที่
ไปทำไมเหรอ ปากโอ้ ปาก ปากไหน
โรงงานเราเปิดที่ไหนที่กลับไปทำงานอ่ะสิบหก หรือว่าหยุดถึงสิบหก
อะไร
โรงแรมเราหยุดถึงสิบหกหรือว่าเริ่มวันทำงานวันที่สิบหก
เริ่มทำงานสิบหก
โอเค บอกไอ้ปุ๋ยถูกแล้ว
ถ้าไม่ถ้าตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ
อืม ง่อยจริง
<laughs>
<laughs> ขาตายแล้ว ตอนนี้คือขาตายแล้ว
คือถ้าไปทำงานนี่คือแบบ เออไปเลยอ่ะ
ง่ายละ
เป็นด่านเป็นด่านคนไหม อ่ะกดเลย แม่งช้าต้องควิกจอยอะ คือด่านไหนมาเล่นหมดแล้วตอนนี้
ไอเออ เออ หัน
นี่นาเกลือ
ที่เดิมไหม ที่เดิมมา
<laughs> นาเกลือ
โหนาเกลือก็คนก็ลง
มันบินบินไปถึงเหรอวะ
เยอะ
อาบน้ำ
อันเนี้ยเหรอ
เออ
ที่เดิมเราอะเหรอ
อืม
โอ้ยมันบินถึงนี่เนี่ยถึงนี่ก็ถึงเนี่ย
เหรอ
เออ อ่ะลองบินดูดิมันพุ่งลงไปได้เลยนะ
อ่ะอ่ะลองดูลองดู
เนี่ยคือพุ่งลงไปได้เลยเหลือๆเลยอะไม่ต้อง ถ้าคนลงเยอะอย่างเงี้ยต้องลงในบ้านด้วยมันถึงจะแบบแอบได้อะ ถ้าลงนาเกลือโล่งจัด
อ้าวคุณอามิด ชอบเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ดันลงสามตีด้วยไอ้ตรงตรงเนี้ยว่างไอ้ตรงที่ ถ้าไม่ไม่มีใครก็ฟาร์มเยอะนี่เลยหนักเกิน
อืม
แต่ตรงเนี้ยของเยอะเนี่ย ที่เราเกิดเนี่ยของเยอะ
เออ
แต่ว่าแม่งไอ้นี่แม่งกว้าง
ปัญหาเยอะอะ
ทำไอ้นี่มาอัพเวลทำ quest มา
เป็นไร
ว่ายน้ำสี่ร้อยเมตร
ฮะ
เนี่ยเนี่ยในเนี้ย
เหรอ
ในเกมมันจะมี quest อยู่ด้านซ้ายเห็นนะ ฆ่าฆ่าคนสองคนด้วยระเบิดอะไรเงี้ยยิงระยะไกล
อ๋อ
ว่ายน้ำสี่ร้อยเมตรลงมาถึงว่ายน้ำอย่างเดียว <laughs> ว่ายจนวงบีบตายอ่ะ
<laughs> เพื่อทำ quest
อัพเวลแล้วมันก็จะได้ของอะ
เฉยๆ
โทรหาแมว
ถึงจุดแล้วโดดเลยเหรอ
โดดเลย
มันยาวกว่าหลงบ้านแท้
เนี่ยลงได้แล้วเนี่ยเห็นไหม นี่ถือว่าช้าไปด้วยนะ
มีคนมาปะวะ
ต้องกลับมาบ้าน
ดูข้างบนหัวก่อน
ยัง
เลยต้องกลับไปบ้านแล้ว
ไม่มีวะ ไม่เห็น
ลงรูนหมดเลย ลงรูนแล้วก็ตรงลงตรงข้างๆเรา แล้วก็ข้างหน้าเราตัวหนึ่ง
ข้างหลังอะตรงสะพานอะเต็มเลย
เออ ข้างหลัง ข้างหน้าเรามันล่อนไปตัวหนึ่ง จะฟาร์มข้างบนเนี่ยเดี๋ยวไปฟาร์มนักเกลือให้
เขาเปิดวอลปิดก้อยเอาไหน
ซัดกันนัว
<laughs> ลงไปแม่งใส่กันแล้ว
เออพักได้เอาเองอ่ะไหน ไอเอ็ม หมดเลย ปลาร้าแหน่
ยิงกันอยู่ไหนวะ
ก็ตรงนั้นแหละ
ปลาร้าเนาะ
ใส่กันซะเลย
ตำไทยเนาะ
โอ้ตรงนี้ฟาร์มงงที่เป่ง ไม่รู้ว่าตรงไหนฟาร์มไปแล้วบ้าง
ทำไหน
โอ้แล้ววงไกลซะด้วย
โอ้อะไรวะไม่มีกระเป๋าเลย
เออชุบว่ากูอยากคือแมงชุบตก
กระเป๋า
มีกระเป๋าหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย
กระเป๋าไปไหนหมดวะ
เอ้ยมีกระเป๋าสองกระเป๋าสอง
เดี๋ยว เดินให้วิ่งให้ทั่วก่อน มีกระเป๋าเลย
มีโควิดแต่เหมือนไหน อ้าวเหมือน อ้าวเออ
เอ็ม ซีวะ
อ้าวรู้ขึ้น อ้าวมัน
วงไกลไหมเนี่ย
ขวา
โอ้ยไม่ไกล วิ่งอ้อมไป
ไอแม่ ก็เงียบเต้
เสร็จยังฟาร์มเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
ไปเถอะ
เอ้าทิ้งไอ้นี่ไม่ได้อีก ทิ้งของไม่ได้อีกแมปเต็ม มันงงนะตรงเนี้ยนาเกลือใครอยากฟาร์มมาฟาร์มเลยไม่ฟาร์มแล้ว โอ้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
เออ
เราอาจจะต้องไปข้ามสะพานนี้ป่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าวงก่อนประมาณนี้
อืม
มีรถป่ะ
นอน
ไม่ต้องวิ่งไปใกล้ๆ
ขึ้น
วงมาแล้วเปิงยา
ปล่อยมันยิงกันไป
เฮ้ยมีรถสามล้อ
<laughs> จะเอาไปอีกเหรอ่ะ
อันนี้ไงแล้วเราก็เข้าไปอยู่ในวงไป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  มีรถสามล้ออยู่นี่ เกิดได้ฆ่าคนน่ะ เราเข้าวงก่อนก็มีสิทธิ์ได้ฆ่าก่อน
อ่ะไป
ไปไหนพี่มาสักแก้ว
หยุดสองวันแล้วปีหาว่าเนี่ย
ไปเลย
ยังไม่ได้ขึ้นเลยไม่เอาขึ้นแล้วนี่มา
ไปเลยไปเลย
มีสามล้อเฉย
ไปบ้าน
ไปตีลีดีกว่า
<laughs>
มันสัตว์กระสุนมาแป๊บเดียวนี่แหละตายยกคัน
คนตัวยาคนอีสานน่ะเคยน่ะ ตำชุบน่าน
อ้อมไปไหนวะ นั่นไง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 อยู่ไหนอะ
เนี่ยเนี่ย
ไปก่อนไปก่อนไม่ต้องสนใจมันวงบีบวงบีบ ไปเลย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 
ไว้ให้กินยาแคปซูลก่อนกิน
รถวิ่งได้แค่นี้เหรอ
ข้าวซะก่อน
เออ
ไปเลยไปเลย ปล่อยมันหาทางเข้าวงเอง <laughs> ยังจะมีคนมายิงกูอีกเนาะเหี้ย
กุดด้วยอ้วน ต้อยจริงเนี่ย
ขอปั๊มยาที
ทำเมียทับเมีย
ขอปั๊มยาทีนึง
ทำแบบ
ปุ้งตายห่าสองคน
ทำเมีย
น้ำมันก็จะหมด
เอา ไป
ไป
แกงอันหน่อใส่ใบยานางว่ะใส่เฮ็ด
ตรงนี้ใช่ป่ะสะพาน สะพานอยู่ตรงนี้ฮะ
อืม
ต้อยเอาหัน
ตามถนนไปอ่ะ
แยกว่า
มีสะพานแน่นอน
แต่ว่าน้ำมัน <laughs> หารถ
ฮะ เฮ้ยน้ำมันเยอะน้ำมันเยอะอยู่นี่
ไปหารถไป
หันนี่ขายกันหลายเอาแม่
ข้าง ล่างอ่ะไอ้นี่ความ น้ำมัน
ไอ้ก็ ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำเป็นตำก็ปอก ชับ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 เอาก็ปอกแก้วก็กระหน้านะเอา
เอ้ยกูหลุดว่ะ
โดนยิงหนักไปหน่อย
พอเม็ดกิน
โอ้หลุด